มาเลยตอนนี้ ขีดหน้าน้อยๆขีดเส้น เส้นไม่ชัดขีดได้ชัดขึ้นมา แล้วก็ตอกลิ้น ถ้าขี้หนาๆเราดึงออกเสียก่อน ยางแก่สามสิบกว่าปีแล้ว เราถนอมได้ก็ถนอมพี่น้องเอ้ย แต่ถ้าว่าไม่ถนอมได้ก็เนี่ย ค้อนเลยแหละ ต้องขนใกล้ไม้พี่น้องเอ้ยถ้าไม่ถนอม นี่ซอยให้เลย นิ่ม ชักปนหน้าและลาวเลยละพี่น้องเอ้ยที่นิ่ม ขี่ยางกุนราชวันนั้น โอ้ออกได้แรงครับผมหลังจากใช้ปุ๋ยน้ำคนขี่ม้าพาราไวท์ และเราก็ ผ่านมาสองสามวันเพราะว่าฝนตก